สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็อยู่ที่บ้านข่อยเองเนาะบ้านไผ่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาจับปลาที่เฒ่าพ่อปล่อยไว้แต่ดนเลยแหละ เป็นพวกปลาตะเพียนปลาหยังแหละพี่น้องกำลังสิพากันมาจับมื้อนี้นะ มากับซุมเคยกลางกับน้องพอดเนาะ ตอนนี้ก็ข่อยก็จับไว้ในกระสุ่มเลยพี่น้องนี่ จับแบบดั้งเดิมเด้อนี่เบิ่งมีบ่ปลานั่นนี่ โอ้มีเชย ได้แล้วได้แล้ว นี่ ได้แล้วท่านผู้ชม มาแพ้วมาแพ้ว
มีปลาขอปลาดุกอยู่บ่เนาะ ปลาขอปลาดุกมีอยู่บ่
คือสิมีอยู่ฮะแหละแต่ว่า น้ำมันบ่บกเด้สองโตเลยนะ
ตะกี้
ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนนะ เอาอันนี้เด้อันนี้โอ้นี่มันตาย แข็งๆอยู่เด้นี่
มันบ่โหดถ้ามันบ่เน่าก็เอาแล้วแหละเอาไว้
เอาบ่ มันบ่ได้เน่าแล้วแข็งๆอยู่ได้นี่
เอาไปตากแห้งไว้
นี่พี่น้องจะมันเป็นอย่างมันลอกคราบเบิดนี่ เอารถ
ฮ้อน
มันฮ้อนมันน่าจะฮ้อนนะมันบกเนาะ ใช้ เอาสลามออกแพง มึงจะเพิ่มเดี๋ยวจะเพิ่มลง เดี๋ยวหาเลาะบ่ก่อน มันอยู่นั่นนี่แล้วเต็มอยู่ ปลาคอไปยังกันดิโอ้ พี่ ไป โอ้นี่เดี๋ยวเอานี่เอาก่อน คอยดึงออกเฮ้ยคอยดึงออก ไปโอ้เห็นกำใน ดึงไป เอาบกนะ เองมาพี่น้องมา ลุ้นนำกันว่าสิได้จากโต นี่ เอาของมาของมาแพงเอาของมาแพง นี่พี่น้อง เอามาของมาแพง หนึ่ง ไป
เห็นโตมันบ่จังซักอันนี้
สองโอ้แล้วหลุดไปเลย โอ้ย เฮ้ยมาพี่เลยพี่เลยพี่เลย หลุดไปตัวหนึ่งเนาะหลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องเลย เฮ้ย เอาออกไปแพง เอาออกไปเลย นี่มันอยู่นั่นนี่แหละปลาเต็มอยู่ เดี๋ยวค่อยจะจับปลา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวสิติ๊กปลาลงมา
นี่
มาลง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้สองโตเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เลย
ไปแม่จะเป็นไข่ได้ฮะ จะเข้าลงมากวนมันเดี๋ยวหน้ามันขุ่นมันเห็นตัวปลา
เดี๋ยวลงมาเด้อเด็กน้อยให้เด้อ เดี๋ยวเอาอันนี้ดื้อเอาก็ได้เลย คอยดึงขึ้นนะฮะดึงห้าวขึ้น เออมันแล้วก็ลงคือเก่า เว้ยแบบนี้แต่ปลาบางลายโตแหละ แต่บ่ได้ดอกปลาคอแต่มันบ่บก
ดีตา
ไหน เดี๋ยว
เอาขึ้นมา
เห็นบ่เห็นบ่มุมเห็น มันอยู่มุมไหนเห็น คือบ่เห็น โอ้น้ำนี่เลย เนี่ยหาอะไรดีเห็น เจาะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่เห็นตะกี้ไหม
พี่ช่องโตได้ตัวนี้
สองตัวได้หนึ่งนี่ บ่เห็นโตมันขักก็ได้
น้ำขุ่น
นี่ละขวบไหม
นี่บ่นี่บ่
นั่นละ
นี่บ่ บ่ถือ
น้ำขุ่นแล้วเรียบร้อย
พี่มาพี่ละนี่
ใช่ใช่ นี่บ่
พี่
ทางไหนทางไหน
นี่เลยขวบลงก่อนเลย
มึงนี่มึงนี่
ซักเลย
ไปหอดใช่แล้วบัดนี้
พี่มาพี่ละ
พี่ มันขุ่นแล้ว
นี่บ่นี่บ่
นั่น
ถือบ่วะ
พูดไปพูดละพู
เฮ้ย
นี่ดิ
ดเห็นบ่
นั่น ช่องโตแล้ววะ
ตำในขาเดี๋ยวก็ โอ้ อี ตามขาข่อยไป โอ้มันอยู่นี่แหละมันไม่ใช่ดอกปลา
นี่นะนี่บุยบ้ายบางเนนชวบลงดู
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วท่านผู้ชม นี่
ว้าใหญ่เลยตัวนี้
ใหญ่เลย ใหญ่ขนาดใช่ของฮะ ฮะ
มีลายอยู่ โคนโตโห
โอ้มันมาผิดแล้วมันออกเลย
ใช่ ปลายัง
มาเลยเนาะ นั่นละบ่นั่นละบ่ พี่มาเอาพี่
อ้วนได้บ่อ้วนอ้วนเห็นโตนะ
ไหน บ่นี่บ่นี่บ่ บ่นี่ นี่พี่ โอ้ บ่ได้ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องอันนี้ สุ่มแบบนี้ ถ้าน้ำใสๆนี่สามารถเห็นมันได้นะ คัก เด้ๆโอ้โหเห็นเลย นี่ นี่ขี่มันนี่นี่
มันมีสุ่มอันเดียวเนาะ ถ้ามีช่องอันไม่คักเลย
นี่นี่นี่
ค่อยๆค่อยๆ
เรียบร้อย
กายแล้ว
เรียบร้อย ถูกป่ะ
กาย
โอ้ใหญ่บ่
โอ้ย
นี่เด้
ให้ขนองหาน้ำบ่ดอง
นี่ดิ
เด้เด้เด้
นี่ อีบุยอีบุยเธอนี่
นี่บ่นี่บ่
เออเดี๋ยวนะ ป้า
บักน่ะเฮงใหญ่เนาะ
ใหญ่อะไร
เอาขวดมาใส่
เอาเบิ่งโน่นนี่
ใครชื่อให้มัน
แน่นบ่เลยนี่
หยัดกูบ่ลง
โอ้ตายแล้วดิ
โอ้ยโอ้ย ดึกทิมแล้ว
โอ้
เชะหมากะ
โอ้
ให้มันครบเมียนโลด
เอาหยังมาใส่เอาเนี่ย
เอาขวดเอาถังมาใส่
มันแน่นโพดเลยนะ ตอนนี้ก็ หาปลาได้เต็มของเนาะพี่น้องวันนี้ก็จะไปเทให้เบิ่งพูนอยู่เทิงเฮือนเอื้อยพุ่นแหละป้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้หลายปานใดเนาะปลากับปลาที่เท่าพ่อรับปล่อยไว้แหละพี่น้อง มันเป็นปลาตะเพียนหรือว่าปลาปากบ้านเฮาแหละ ก็หลายพอสมควรอยู่ตอนนั้นก็เคยมาซักสุ่มเอากับสาวแพรแต่หนึ่งเลยไปวันนี้ก็จะพาไปเบิ่ง ตอนเฮาเทเนาะวันนี้เนาะไปพี่น้อง ไป จอนไหมจอน สิซักนี่
โอ้ตอนนั้นถือเส้นเลือดละลายเลยเลยแล้วบหยุดเลย
เอาอันนั้นตี
ยี่ห้อ
ใบยี่ห้อฮะอัน
ยี่นางยี่ห้อยี่นางจำจะกัน
เขียวๆใช่
เนี่ยคิวอ่ะ
แล้วก็ปุยะตัว
บ่ได้
ได้คือเก่า
ได้บ่
ได้
เจ็บแทนนะจูน
ได้วะออกเลย เจ็บเลย
เจ็บแทนแล้วเด้
เบิ่งหวังปิงขาด ไม่ได้นะ ปอ
ไหลเรื่อยๆเอาขี้ดินใส่ก็ยังไหลเรื่อยๆ
ปิงกัดเลือดไหลบ่หยุดพี่น้อง ปอ
โอ้แขวมันกัดมองเส้นเลือดพอดีเนาะ
ไหลไหลลีรออะไร
โอ้ ปิงจัดการเพิ่นไปผมจุบเอาขึ้นไปใส่อยู่เทิง
อันตรายปิงอันนี้
พอแล้ว พอแล้วเต็มของเลย
เอาถังมาใส่
แล้ว ล่างแพ้แล้วก็ให้หอใจ แล้วก็อันสุดท้ายคือใส่ยา
คุณน้องจะขึ้นเทิงบ่เนี่ย ไปเทให้เบิ่ง
ตอนนี้เราก็เทใส่กระถางแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่ใส่ของมันเต็มของเนาะ ได้หลายเติบแล้วเป็นเท่าไรโตได้อยู่ในนี่นะ โอ้มีแต่โตใหญ่ๆเนาะปลาตะเพียน
สุดท้ายเห็นปิงแล่นขึ้นไปมันเมื่อแล้วนี่
สุดยอด เพิ่น
เลื่อนไหลเลย
ผู้จรหรือว่าเคยกลางอัน ปิงจับเพิ่น <laughs> เลือดย่อยเลยสังเวยเลือดให้อันปิงเลยพี่น้องเอ้ย
แดงเข้มเลือด
ปิงเข็มเนาะ ถ้าเป็นปิงข้าวนี่แห้งสิกว่านี้ เอาละพี่น้องมานี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้จำนี้เนาะปลาก็ได้หลายพอสมควรอยู่ นี่ทีมงานก็หลายพอสมควรอยู่โฟน ไปเลยพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อทำไมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย แล้วก็กด Subscribe ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะ
เกรงเกรงเกรง
ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง